ถ้าไม่มีแม่มดนะมันคงจะลงไปแล้ว เพราะมันปวดทั่วเนื้อทั่วตัว กินยาวันหนึ่งประมาณ30 เม็ด
โอ้โห
ตื่นเช้ามาเนี่ยฝ่าเท้านี่นะเราเหยียบพื้นเนี่ยก็เจ็บแล้ว พอมาเจอ แม่น้อย คือครูอัจฉรารัตน์แนะนำมา ซองเดียว คิดในใจต่อต้าน
อืม
เชอะ มันใช่เหรอไฟเบอร์ ตื่นเช้ามา6 โมง จากเราเหยียบพื้นมันไม่เจ็บ
อืม
เข้าห้องน้ำ เหมือนกับเอาไปเทออกเลย
อืม
โล่งทั้งตัวจากปกตินี่ต้องสวน
อืม
คือเป็นกระสุนนะโทษนะ
อืม
เป็นเม็ดๆอย่างนั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นโรคประจำตัวอะไรอะคะ
มีก้อนเนื้อ เป็นก้อนเนื้ออยู่ส่วนนี้ แล้วก็มีถุงน้ำ
อืม
แล้วก็เส้นเลือดกดทับเส้นประสาท
อืม อืม
ผ่าตัด
เนี่ยค่ะเส้นเลือดกดทับเส้นประสาททำให้แบบเท้าชาเหยียบพื้นไม่ได้
มันปวดไปทั้งตัว
ปวดไปทั้งตัวมันกดทับประสาทมันก็ส่งไปทั้งตัว
มันปวดไปทั้งตัวต้องกินยาแก้ปวด ยาก็เสียนี่ให้หลังการผ่าตัด
อืม
ต้องทานวันละเม็ด แต่คนนี้มันเอาไม่อยู่ ทานวันละแผง วันรุ่งขึ้นไปซื้อ
อืม อืม
ทางเภสัชก็บอกขายให้คุณไม่ได้เพราะคุณทานเยอะเกินไปมันอันตราย
อืม แล้วทำไมพี่ลิซ่าตัดสินใจทานเยอะ
มันปวด
มันปวด
มันเอาไม่อยู่
อ๋อ
พอทานผลิตภัณฑ์แม่มดภายในยังไม่ถึงเดือนนะ หน้าตานี่เปลี่ยนแปลงมากเลย แล้วเนี่ยขอบอกไม่หนิงวันนี้นะตั้งใจใส่ชุดนี้มาเพราะอะไรเพราะปกติตั้งแต่ก่อนนี่เป็นคนอ้วน วันนี้กลับมาใส่ได้และหลวมด้วย
รวมด้วย
รวมด้วย
ขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์แม่มดออนไลน์ กาแฟ โกโก้ ไฟเบอร์